บุษบาวาไรตี้ ช่วง Beauty Tip เคล็ดลับความสวย ว้าว
มาค่ะ ช่วงนี้กับช่วงของ Beauty Tip นะคะ แน่นอนค่ะว่าเคล็ดลับความสวยวันนี้ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้า หน้าเป็นสิวเป็นรอยสิวนะหรือหน้าเหี่ยวมีริ้วรอยอะไรต่างๆ ไปฝ่ามรสุมบางคนในช่วงสงกรานต์โอ้ยไปโดนน้ำอะไรเลอะๆมา เพียบนะหน้าพังไปหมด วันนี้ค่ะมีสาวหน้าใสนะคะ มีเคล็ดลับดีๆ มาฝากคุณผู้ชมค่ะ น้องโอค่ะ โอมิลดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องคนสวยโอ้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นไหมล่ะหน้าใสหน้าสวยมาเลย
ย
แต่ว่าก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยนะคะ ว่าเจอสงกรานต์เจอน้ำสาดมาเยอะเหมือนกันแต่ว่า
น่าเห็นไหมนางต้องเปียกแน่ๆนางสวยขนาดเนี้ย
แน่นอนค่ะแต่ปีก่อนหน้านี้เนี่ยจะกลัวมากกลัวว่าเดี๋ยวโดนสาดไปปุ๊บใครจะเห็นริ้วรอยรอยสิวเราหรือเปล่าแต่ปีนี้ไม่กลัวสาดมาเลยนะคะสามารถหน้าสดได้แบบเต็ม่ที่
เออ อ๋อ เออ นี
เดี๋ยวเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนค่ะ
เออ
วันนี้มีเคล็ดลับมาฝากนะคะสำหรับคนสองกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องของสิวสิวอุดตัน
อ๋อ
สิวแดด สิว
อืม
สงกรานต์อะไรก็ว่ากันไปทุกอย่างปัญหาเรื่องสิวได้
เออ สิวอักเสบเลยเนาะอ๋
รอย
หมด
อ
แผลเป็นอย่างเงี้ย
กับอีกหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องของริ้วรอย
ค่ะ
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล
อ๋อ
ริ้วรอ้ยบางทีริ้วรอยตามวัยเลข
ว
อืม
3เลข4อ่ะก็เริ่มมาร่องแก้มนะคะ
ค่ะ
หรือว่าตีนกงตีนกาบางคนบอกฉันยังไม่เลข3เลยแต่ว่ามันมาเพราะว่าบางคน
อืม เออ
hang out ทุกอาทิตย์ บางคน
ค่ะ
เออ
ก็นอนดึก
เออจริงจริง
เออ
บางคนก็อาจจะแบบว่าทำงานหนัก
อืม
เครียดมากก็มาแล้วเนี่ย
ใช่ไหมคะอย่างโอเอง ก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะเลข3กว่าแล้ว
โอ
ที
้
อ๋อ
นี้จะมาให้ดูการพูดถึงกลุ่มแรกกันก่อน ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสิวทุกชนิดทุกประเภท
ค่ะ
หรือไปเจอสงกรานต์แล้วรู้สึกว่าโดนแดดผิวอักเสบวันนี้แนะนำเลยนะคะกับบีบรองนั่นเอง คืออย่างนี้ให้ดูภาพกันก่อนดีกว่า
อ๋อ
ภาพสมัยก่อน
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเยินมากๆ
อืม
หนักมากๆ
โอ้โห
เพราะว่ารอยสิวเนี่ยมาเต็มคิด
โอ
โอ้โห
ดูแล้วกัน้ว่าไอ้สิวเนี่ยมันสามารถทำให้เราขี้เหร่ได้เยอะขนาด
โอ
เนาะเนาะเนาะ
นี้เลย้
จริงกุ้มใจนะนั่นเป็นพี่พี่ไม่กล้าส่องกระจกออกจากบ้านนะ
เออ
กลุ้มใจมาก
เครียดนะเครียดจริงๆนะ
ไม่กล้าส่องกระจกไม่พอเวลาแต่งหน้าปุ๊บเนี่ยต้องพยายามแต่งหน้าหนาๆเพื่อ
เออ
ให้มันปิด
ที่จะกลบรอยดำรอย
จริงจริง
เออ
สิวนะคะ
หาอะไรมาโบก
โอ้จริงๆมันมีปัญหาเยอะมากทีนี้เนี่ยคนแต่งหน้าเยอะๆแต่งหน้าหนาๆเนี่ยมันก็จะดูแก่
ค่ะ
ทีนี้ทำไงล่ะก่อนหน้านี้ก็พึ่งคลินิก
เออ
แต่ช่วงเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว
ทำไมทำไมไงไงไง
โบกมือ bye bye คลินิกเลยเพราะ
ทำไม
บอก
ว่าเจอ
ไงไงไง
มาบอกมา
ตัว B Bronze Snail Cream ตัวนี้
โอ
ทีนี้หลายคนอาจ้จะข้องใจว่าเอ๊ะแล้วไอ้ตัว
อ๋อ
Snail Cream คืออะไร และมันช่วยเรื่องของการลดสิวอักเสบได้ยังไง
อืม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 
ผิวอักเสบมันช่วยได้ยังไง
ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้เลยมันเป็นตัวเมือกหอยทาก ต้องถามอย่างนี้ก่อน
อ๋อ
ปกติเคยเห็นหอยทากไหมคะ
เออหอย
ตึบกระดึบกระดึบกระดึบเงี้ยนะอ๋อ
หอยทากเออ
มันจะมีในส่วนของผิวของหอยทากเนี่ยมันจะมีอิลาสติน แล้วก็คอลลาเจนที่ใกล้เคียงกับผิวคนมากๆลองสังเกตว่าเวลาหอยทากกระดึบไปเนี่ยผิวมันจะเสียดสีกับพื้นถนน
อืม อืม พื้นเออ
ค่ะ
พื้นดินแต่ถามว่าทำไมผิวไม่อักเสบ
เออ
เออ
เพราะว่ามันมีการปล่อยเมือกหอยทากออกมา
อ๋อ
เพื่อที่ช่วยลดอาการอักเสบของผิว
อืม อ๋อ
ทีนี้คนเราก็ฉลาด
อืม
เอาประโยชน์ตรงนั้นเนี่ยลองมา test กับคนปรากฏว่า
อืม
มันสามารถลดอาการอักเสบของผิว และลดอาการอักเสบของสิวได้เป็นอย่างดี
อ๋อ
คนที่เป็นสิวจึงสามารถใช้ได้เดี๋ยวอูให้ดูดีกว่าพี่ต้อยหยิบขึ้นมาเลยค่ะ
นี่เหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ test
เออเห็นแล้วแบบน่า
เออ
เลย
ใช้นะเปิดได้ใช้ได้ใช่ไหม
เปิดได้เลยแล้วก็กดได้เลยค่ะ
เออ
จัดเลย
ตัวนี้อูจะเมานิดนึงคุณผู้ชมคะคือปกติแล้วครีมเมือกหอยทากเนี่ยอาจจะมีเยอะ
ทำไม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตัวนี้อูกล้าบอกได้เลยว่าเป็นครีมที่มีเมือกหอยทากนะคะ
อยากลองอยากลอง ค่ะ
เยอะที่สุดในท้องตลาดเลยก็ว่าได้
โอ
อืม้โอ้มันหนึบดีเนาะดูสิ
100% เนี่ยมีถึง 20% เดี๋ยวลอง
อืม
เออ
เล่น
โอ้
กับเนื้อครีมตรงนี้
เฮ้ยดูดิ
โอ้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้
เนี่ยค่ะ
เออ
เนี่ยแหละเป็นตัวพิสูจน์ให้เห็นว่ามันมีความเข้มข้นจริงๆ
อุ้ย หอมด้วยอ่ะ เออ
นะคะ และพอทาไปปุ๊บความพิเศษเกิดขึ้นตรงที่ว่ามันสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างเร็ว
ว้าวเลิศอ่ะ
อ๋
เออ
ไม่
เออเออ
อ
เหนอะหนะและทำให้คุณเนี่ยแต่งหน้าแล้วเครื่องสำอางติดหน้าดีมาก
เออเออจริงจริง
เหรอ
ยิ่งใช้จะรู้สึกได้เลยว่าผิวยิ่งเนียนนุ่ม
เออเลิศดีเนาะ
ลดอาการอักเสบของผิวและสิว เพราะฉะนั้นคนที่เป็นสิวเนี่ยหาครีมใช้ยากแต่
เลิศอ่ะ
ใช้ตัวนี้ไป
ตัวนี้ใช้ได้เลย
แอบทาก่อน
เลยเลิศดีต่อ
ใช้ได้เลย แล้วยังไม่หมด
อ้าวแล้วเหรอ
ยังช่วยลดอาการอักเสบของสิวของผิวแล้วยังช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสด้วย
ดีจังเลย อ๋อ
อย่างเช่นไอตัว
อ๋อ
A วิตามิน A C E ตัวนี้
ค่ะ
ช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขน
ได้ด้วย
ช่วยทำให้ผิว
อืม
อืม
เนียนเรียบกระจ่างมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
และยังมี AHA ธรรมชาติมีสมุนไพรอีกหลากหลายชนิด
อืม
เพราะฉะนั้นถามว่าไอตัว Snail Cream ตัวนี้คุณได้อะไรบ้าง 1 คนเป็นสิวแนะนำให้ใช้
ค่ะ ค่ะ
อืม
ลดอาการอักเสบของผิวและสิวย้ำนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้ากระจ่างเนียนเรียบมากยิ่งขึ้น
อืม เออเออ
อืม
แต่วันนี้อุ้มมีโปรโมชั่นพิเศษ
ยังไงยังไงจัดให้หน่อยค่ะ
คืออย่างนี้ ไอตัวบีบรองตัวนี้เป็นสินค้าเกรดพรีเมียมนำเข้าจากเกาหลีผลิตที่เกาหลีมีอย.เกาหลีอย.ไทย เพราะฉะนั้นมั่นใจในเรื่องของประสิทธิภาพได้เลย
ค่ะ
อืม
นะคะ คู่นี้ปกติราคาอยู่ที่ 5,000 บาท
โอ
อืม
แต่ว่าตัวนี้คืออะไรนี่แนะนำอีกหนึ่งตัวคือ
้ ค่ะ
Water Plus Cream
คืออะไรคืออะไร
ค่ะ
เป็นครีมเติมน้ำให้กับผิว
เหรอ
อ๋อ
ยังไงอ่ะ
จำเป็นไหมอ่ะ
ให้ลองอีกจำเป็นมากเพราะว่าบางคนที่ผิวแห้งนะคะ หรือผิวมัน
ทาทับไปเลยเหรอ
อ๋อ
จริงๆเราทาตัวนี้ก่อน เป็น
อ๋อ
อืม
ตัวปรับสภาพผิวไม่ว่าคุณจะผิวแห้งหรือมันจะช่วยทำให้ผิวหน้าของคุณเนี่ยมีสมดุลมากยิ่งขึ้น
เฮ้ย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  มันเหมือนเป็นน้ำอ่ะ
เออมันเย็นแบบชุ่มชื้
ถูกต้องแล้ว
เฮ้ยมันเหมือนเป็นน้ำอ่ะ
นเลยอ่ะจริง
อนูมันจะเล็กพอทาไปปุ๊บน้ำเนี่ยมันก็จะแบบแตกกระจายไปที่ผิวใช่
เออ
ๆ
ไหมคะ
ลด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 
แล้
เออ
ลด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 
วอนูเล็กเนี่ยมันจะสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ดี ให้คุณทาตัวนี้ก่อนเป็นการปรับสภาพผิวหน้า
อ๋อ
อ๋อ
ต่อให้คุณหน้ามันหรือหน้าแห้งหน้าก็จะมาสมดุลมากขึ้น
ค่ะ
เลิศ
แล้วก็ตามด้วย Snail Cream ตัวนี้
อืมอืมอืม
ค่ะ
ปกติราคาอยู่ที่ 5,000 บาท วันนี้พิเศษในรายการนะคะ
ยังไงยังไง
ค่ะ
ยังไงอยากใช้อยากใช้
มีโปรโมชั่นจัดให้เลยเหลือเพียงแค่ 2,780 บาทเท่านั้น
โอ้ พี่ได้สองกระปุกเลยนะ
ใช่แล้ว 2
อุ้ยคุ้ม
เฮ้ยลด
กระปุกเลย
มาก
เวอร์ลดเวอร์
แล้วใช้ได้ถึง 4 เดือนและยังไม่หมดยังไม่พอ
มีอีกเหรอ
ว้าว
ลดให้แล้วมีแถมอีกนะคะ นี่เลยคือตัว tester อีก
อ๋
ค่ะ
2 กระปุกนะคะ
อ
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
มีตัว hand cream
อุ้ย
มีตัว
โอ้
oil น้ำนมช่วยลบไอ้พวกแบบรอยเครื่องสำอางคราบเครื่องสำอางนะคะ
นั่น อ๋อ
อืม
ทำให้ผิวหน้าเนี่ยแบบสะอาดหมดจด
โอ
เพราะฉะ
ค่ะ
้
นั้นเนี่ยทั้งหมดนี้ของแถมราคาอยู่ที่ 1,760 แต่วันนี้คุณไม่ต้องจ่าย
ค่ะ
เออ
อุ้ยยกให้คุณฟรีทั้งเซตไปเลย
โอ้
เอาแล้วนี่พกไปต่างจังหวัดได้เลยอ่ะ
เอาใช่ไหมคะ ได้เลย
เออ
โอ้เซ็ต
ถ้าบอกว่าวันนี้
เออเออ
น่ารัก
คุณจ่าย 1,780 คุณได้อะไรบ้าง 1 2 3 4 5 6 6 ชิ้น้นี้สำหรับคนที่หน้าเป็นสิว
เออเออเออ โอ เออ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 
หน้ากระจ่างใสอย่างแน่นอน ทีนี้มาเอาใจกันต่อสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของริ้วรอยนะคะ
อ่
ค่ะ
เพราะว่าวัย
า
30 กว่าแล้ว
มาแล้
แดดก็เยอะนะคะ
ว
อย่างนี้คือไอตัวนี้เนี่ยเป็นครีมพิษงู
อืม ค่ะเหรอ
ค่ะ
แต่ไม่ต้องตกใจว่าเอาพิษงูมาเหรอ
เออเออนั่น
เออเป็นยังไงอ่ะ
คือตัวนี้เป็นสารสังเคราะห์ที่เลียนแบบโปรตีนในพิษงู ตรงที่ว่าสังเกตว่าคนที่โดนงูฉกปุ๊บเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ผิวบริเวณที่โดนงูฉกเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนฟูขึ้นมาเต่งตึงขึ้นมา
อืม
คนก็
อืม
อืม
ฉลาดอีกแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็เลยนำมาทดลองกับผิวคน ปรากฏว่าคนที่มีร่องลึกๆ
ค่ะ
พวกร่องแก้มหรือว่าเนี่ยอย่างอูแก้มเยอะ
รอยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็จะมีรอยยับ มีตีนกงตีนกา หรือบางคนแก้มห้อยใช้ตัวนี้ปรากฏว่าหน้าตึงกระชับสามารถที่จะลดเลือนริ้วรอยร่องลึกได้
ค่ะ เออเออ เออ อ๋อ
โดยมีรางวัลการันตีนะคะ ก็คือรางวัล Swiss Technology ปี
โอ
อืมเลิศเลิศ
2006 เป็นรางวัลที่บอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถช่วยลดเลือนริ้วรอยได้จริง
้
อื
ค่ะ
ๆ เนี่ยแหละนะ
ม
เออ
คะ ทีนี้
เออมั่นใจมั่นใจน่าใช้อ่ะ
ถามว่าตัวนี้เนี่ยใช้ยังไงก็คืออย่างตอนแรกที่อูใช้เนี่ยอูก็อยาก test กับไอ้ช่วงที่มีแบบ
ที่มี
ที่มันมี
ริ้ว
ปัญหา
ริ้วรอยเยอะๆค่ะ
รอยอะไรอย่างนี้ก่อนใช่ไหมคะปรากฏว่าเฮ้ยมันตื้นขึ้น
เออ
เออ
มันค่อยๆดีขึ้นกลายเป็นว่าตอนนี้ใช้ทั้งหน้าเลยเพราะว่าเรา
เออ นั่น ก็
อืม
30 กว่าแล้ว
ตึงกันทั้งหน้าเลยเนาะดีจังเลยอ่ะ
เราใช้ได้ทั้งหน้าเลย
เพราะอะไรรู้ไหมสมัยก่อนเนี่ยเรื่องของเรื่องคือร้อยไหมก็ทำแล้ว
เออ เออ
ค่ะ
ฉีดโบท็อกก็ทำแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างร้อยไหมเนี่ยไปร้อยมา
เออ
30 เส้น
เออเออเออ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือระวังนะคะว่าที่เขาบอกว่าร้อยไหมแล้วกระตุ้นพวกคอลลาเจนใต้ผิวจริงๆมันเป็นคอลลาเจนหรือว่ามันเป็นตัวผังผืดกันแน่
โอ
ว้า
เนี่ยแหละ
้
ย
คือความน่ากลัวเอฟเฟกต์
ค่ะ
แล้วฉีดโบท็อก
ค่ะ
เออ
ไปฉีดหนึ่งครั้งหนึ่งก็ประมาณหมื่นสองหมื่น
เออ
อืม
ลิฟต์หน้าทำทุกอย่าง
เออ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือปกติเรายิ้มเนี่ยก็จะยิ้มแบบ
เต็มเต็ม
ตรงๆ
ปกติอ่า
เต็มๆแต่ว่าคนฉีดโบท็อกลองสังเกตหน้าสวยก็จริงแต่จะหน้าแปลกๆอ่ะ
เออ จะหน้าแบบว่า
จะยิ้มไม่ค่อยออก
เออเออเออ
อ๋อมันตึง
มุมปากยกไม่ขึ้น
เกินไป
อ๋
อย่างงี้
แล้วของอูยกไม่ขึ้นอย่างเดียวไม่พอมันไม่เท่ากันข้างหนึ่งยก
อ
ว้าย
ขึ้นสูงข้างหนึ่งยกขึ้นต่ำแก้มหน้าเบี้ยวไปข้างหนึ่งตาแข็งรู้สึกแบบผิดปกติมาก
หน้าเบี้ยวอีก ว้าย เออ
เออเออ
ทำไงล่ะ
เออเออ
เออ
ก็ไปนวดด้วยไอออนโตค่ะ
อืมให้มัน
โอ้
เพื่อที่ให้แบบ
สลาย
สลายพวกโบท็อก
ไปเสียเงินเพิ่มอีก
อืม
ถูกต้องสุดท้ายแล้วก็มาจบที่ตัวนี้เลยนะคะคือซินเอ็กครีมนั่นเองถามว่าทำไมถึงจบด้วยรางวัลเมื่อกี้เป็นตัวที่บอกได้เลยว่าประสิทธิภาพของมันเทียบเท่ากับการฉีดโบท็อก
ค่ะ
อ๋อ
เลยทีเดียว
เอองั้นเราก็ไม่ต้องฉีดสิ
เออดีดี
ถูก
ทาตัวนี้
เออ
ต้อง
ก็ตึงได้
ใช้ดี
ถูกต้อง
อ่ะ
กว่า
แล้ววันนี้จัดโปรโมชั่นเลยนะคะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราสามารถที่จะโบกมือลาริ้วรอยโบกมือลาโบท็อกร้อยไหมกันได้หรือไม่ต้องไปเย็บหน้าดึง
เออ
อืม
หน้าเสียเป็นแสนแล้วเอฟเฟกต์มันก็เยอะอีก
เออ
ค่ะ
วันนี้อยากจะให้ลองตัวนี้นะคะซินเอครีมค่ะก็มาพร้อมกับตัวเติมน้ำอีกเหมือนกันปรับ
เออ
อ๋อ
สภาพผิวหน้าก่อนทุกสภาพผิวหน้าสามารถใช้อุแนะนำเลยว่าใช้ดีมาก
ค่ะ
ไม่ว่าจะหน้าแห้งไม่ว่าจะหน้ามันจะกลับมามีผิวหน้าที่ชุ่มชื้น
อืม
อืม
ปกตินะคะคือปรับสภาพผิวหน้าเสร็จแล้วก็ทาตัวนี้เลยซินเอ็กครีมนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะโปรโมชั่นตัวนี้ปกติแล้ว2ตัวราคาอยู่ที่ 5,000 บาท
ค่ะ
แต่พิเศษอีกแล้วในรายการ
อืม
ยังไ
ยังไ
จัดเต็ม
ง
ง
เลยวันนี้ลดเหลือเพียงแค่
อ่ะ
2,780 บาทเท่านั้น และยังไม่พอคุณยังได้เซ็ตของแถมไปอีกนะคะ
อ๋อ
อีก 1 2 3 4 ของแถมเนี่ยเหมือนเดิมเลย
อ๋อได้
ได้เหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมด
เหมือนกันทั้งสอง
โอ
เลย
เซ้ ต
มูลค่า 1,760
ค่ะ
ค่ะ
ฟรี
อ๋อ
เท่ากับว่าเหมือนกันค่ะ 2,780 คุณได้อะไรบ้างได้ 1 2 3 4 5 6 ชิ้น
เยอะนะ
อ๋อ
จ่ายเพียงแค่
โอ้
ดีเลย
2,780
ซึ่งปกตินี่ถ้าทั้งหมดรวมกันนี่เขาต้อง
ดีเลยอ่า
6-7,000 บาทนะ
อืม
ใช่แล้ว
แต่วันนี้คุณจ่าย 2,780 บาทเท่านั้น
ถูกต้อง
อ๋อ
โอ้
ค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยนำเข้าจากเกาหลีอุบอกต้องบอกเลยว่าในเกาหลีเนี่ยจริง ๆ แล้วก็จะมีโรงงานมีผลิตภัณฑ์เป็นพันแบรนด์
ค่ะ
ค่ะ
เป็นพันโรงงาน
เยอะม
อืม
แต่ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้รับเครื่องหมาย
าก
CGMP
คืออะไรจ๊ะ
คือมีเพียงแค่ 30 ใน 1,000 กว่าโรงงานเท่านั้นที่จะได้รับรางวัลนี้
อ๋อค่ะ
ที่จะได้รับมาตรฐานนี้ เ
อื
อืม
ม
พราะปกติพี่มีนพี่ตอเคยเห็นไหมได้รับรางวัล GMP
อ่า
ค่ะ
แต่อันเนี้ย CGMP
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมั่นใจในเรื่องของคุณภาพได้นะคะ
อ๋อ
ทีนี้ให้ไปดูผู้ใช้จริงนอกจาก
ค่ะ
ค่ะ
อูแล้วมีใครอีกบ้างที่เห็นผล
เออเออเออ
อืมอืมอืม
อ่ะให้ดูพี่คนนี้กันก่อนเลยนะคะ
อ
ให้
ืม
ไง
ทายอายุเท่าไหร่
โอ้โห
โห
หลายคนอาจจะช็อกได้คืออายุจริงๆอ่ะให้พี่มิ้นทายพี่ตอทาย
ก็ประมาณน่าจะ30นิดๆเอ
เออก็ดู
โอ้
อ
ย
รุ่นรุ่นเนาะเออ
เอ อ
แต่จริงๆแล้วอายุอยู่ที่ 45 ปีแล้วค่ะ
ฮะ
อูไปเจอหน้าเขาอูช็อกเลยนะตอนแรกอะ
ทำยังไง อ่ะ
พูดจริง
คือหน้าเด็กมากก็เพราะว่าใช้ครีมเซตนี้
เออ
อ๋อใช้เซตนี
แล้วเดี๋ยวให้ดูผู้ใช้จริงคนอื่นๆนะคะ
้
ที่
โอ้
เห็นผลแล้วก็รู้สึกพึงพอใจมาก
หน้าเหมือนตึงเลยพี่โต
เออ
ถูกต้องดัง
อ๋อ
เราน่ะควรนะเราสองคนน่ะ
นั้น
อ๋อ
เออ
ควรเลยคุณผู้ชมก็ควรอยากจะให้ลองก่อนที่จะไปเสี่ยงเสียเงินหมื่นวันนี้โทรมาได้ที่
ค่ะทั้งตัว
1577 และ 022900999 ดูไปเรื่อยๆสำหรับผู้ใช้จริงตัวเองแต่ก่อนเนี่ยต้องโบ๊ะหน้าหนาๆเดี๋ยวนี้
ค่ะ เออ
ค่ะ
สามารถที่จะหน้าสดได้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของสิว
เนาะ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของริ้วรอยลองเลือกดูนะคะว่าคุณมีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นมาย้ำเลยนะคะโปรโมชั่นวันนี้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของสิวรอยสิวรูขุมขนกว้าง หรือว่าหน้าไม่กระจ่างใส
อืม
ดังนั้นวันนี้คุณได้ครบไปเลยนะคะกับเซตนี้นี่เป็นตัวครีมเติมน้ำนะคะแล้วก็เป็นตัวที่ช่วยลดรอยสิวลดปัญหาเรื่องของสิวอักเสบได้นะคะเซตนี้ปกติอยู่ที่
อืม ค่ะ
5,000 บาท แต่วันนี้ในรายการค่ะลดเหลือเพียงแค่ 2,780 บาทเท่านั้นแต่ยังไม่พอ
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
นอกจากลดแล้วนะคะ ก็ยังแถมอีก
อืม
อ้าว
แล้วแถมเป็นเซตด้วยก็คือ 1 2 3 4 4 ตัวนี้นะคะ
โอ้โห
ปกติมูลค่าอยู่ที่ 1,760 บาทเท่านั้น
ค่ะ
โดยเฉพาะตัวนี้เป็น oil น้ำนม
เอายังไงคะ
ก็คือช่วยลดเครื่องสำอาง
อืม
ลบเครื่องสำอางได้สะอาดหมดจดมากนะคะเท่ากับว่าทั้งหมดวันนี้คุณจ่ายเพียงแค่
อ๋อค่ะ
2,780 ได้ไปถึง
ค่ะ
6 ชิ้นด้วยกันนะคะ โทรมาได้ที่ 1577 และ 022900999 ส่วนอีก
ค่ะ
1 เซตค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของริ้วรอย
อ่า
มีปัญหาเรื่องของร่องลึกนะคะ
ค่ะ เออ
คืออูต้องย้ำเลยว่านอกจากริ้วรอยร่องลึกแล้วเนี่ยช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใสด้วยเนียนเรียบด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้โบกมือลาโบท็อกกันได้นะคะ กับ 2 ตัวนี้ มีตัวเติมน้ำให้กับผิวปรับสมดุลผิวค่ะ
ค่ะ
นั่น
กับอีกหนึ่งตัวนะคะคือซินเอ็กครีมนั่นเองปกติชุดนี้อยู่ที่
ค่ะ
5,000 บาท แต่วันนี้พิเศษนะคะลดเหลือเพียงแค่ 2,780 บาทเท่านั้น
โอ
ว้าว
และเหมือน้กันก็จะมีเซตของแถมนะคะอีก
นั่นน่ะได้
4
เออ
ด้วย
ตัว 1 2 3 4 นะคะอีก
เออ
1,760 คุณไม่ต้องจ่ายเราแถมให้ทั้งเซ็ตเลยฟรี
ค่ะ เลิ
โอ
เท่ากับว่าวันนี้
้
ศ
จ่ายแค่ 2,780 ได้ไป 1 2 3 4 5 6 6 ชิ้นด้วยกันนะ
โอ้โห
คุ้มเลย
คะ โทรมาได้ที่ 1577 และ 022900999 ค่ะ
คุณอยากจะได้เซตไหนรีบโทรค่ะ1577หรือ 022900999นะคะได้ของดีทั้ง2เซตเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณน้องโอมิลดาค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณน้องโอนะขอบคุ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ณค่
รีบโทร
อยากให้
ะ
มานะคุณผู้ชม
ลองนะคะลองดู
เนาะ
นะ
ลองดู
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
เออ ตายตาย
บุษบาวาไรตี้